เอาล่ะแล้ววันนี้อยู่เกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Guess the Killer ครับ map นี้เราจะโดนสุ่มว่าเราจะเป็น Innocent หรือ Killer Killer ครับ เวลาที่ปิดไฟนะครับ Killer จะออกสังหารคนหนึ่งคน เขาจะเลือกได้ว่าเขาจะสังหารใครตอนนี้คือ Killer กำลังหาเหยื่อนะกำลังหาเหยื่อ
เสียงเท้ามันตะเกียบยากกูจำเสียงเท้าได้ยากเนี่ย
เสียครับ
เออ
จริงจริงจริงมึงหุบปาก
เสียงเท้าได้เว้ย
ไอ้กันนะ
ดิ
เอาจริงไหมเอา
อ่ะ
ยังไงกูตายแล้ว
และหนึ่งคืนทุกครั้งที่ไฟดับจะมีคนตายนะครับ
เอาเพื่อนไม่ใช่มึงเหรอวะ
ฆ่าตัวเอง
และคนตายจะต้องเลือกว่าใครเป็นคนฆ่าเขาสงสัยใคร
เดี๋ยวครับตะเกียบ
เป็น
สงสัย
เพื่อน
ไงล่ะเสียงให้ตะเกียบ
ใคร
ใครนะ
ตะเกียบเพื่อน
ไอ้สัตว์เลย
ใครนะ
ผมมาเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ผมเป็นคนเดียวที่เชื่อถือได้ที่สุด
<laughs> ใช่ใช่
กูอยู่ข้างมึงเสมอเว้ยเพื่อน
ในที่นี้ เก้าอี้ข้างๆหรือเปล่า
เฮ้ยกู
ผมมี
ไอ้แบ็ค
อยู่
แม่เป็นคนดี
ละกัน
ข้างไหน
ผมมีแม่เป็นคนดี
พี่อาเป็นไอ้สัตว์
ไอ้ย่าไอ้ควาย
ถ้าทายผิดนะครับก็จะตกรอบไปโอเคแล้วก็สุ่มใหม่นะครับสุ่มใหม่ด้วยนะ
ใครฆ่ากูนะกูเป็นตำรวจเก่ากูบอกเลย
<laughs> เป็นซ้ำแน่เลยกูว่าเป็นซ้ำชัวร์จริงถ้าใครฆ่าผมโบดพี่อาผมโบดพี่อาเลย
โอ๊ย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 กูตายไอ้เหี้ยหลอดเลือดกูหมดหลอดเลย
เอาเหี้ย
ไอ้สัตว์เอ้ย
ตามหลักการแล้วนะเดี๋ยวผมรอดูรอยเลือดก่อนคนแทงผมถนัดซ้ายในนี้ใครถนัด
ว่ามา อ่า
อุ้ย
ซ้าย
กู
ไม่มี
ไม่ถนัดซ้ายกูถนัดขวา
ไอ้วินเว้ยย่าไอ้วินกูเห็นกูได้ยินเสียง
ไอ้นี่แหละไอ้นี่แหละไอ้นี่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 ไอ้แบ็คชัวร์
ไอวินไอวิน
ว้า
ไม่ใช่ ฉัน
ไม่
ใช่
คือผู้
ไม่ใช่
ใช่ใช่ถูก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 
บริสุทธิ์ <laughs>
<laughs>
เอาเฮียถูกเหรอไอ้สัตว์
อย่ายุ่งกับตำรวจเก่าแค่นั้นขอแค่นี้
ถูกถูกถูก
โอเคโอเค
เฮ้ยอะไรวะกูไม่ได้เป็นอีกแก
ถ้าฆ่าผมโอกาส 50-50 แล้วผมจะจับคุณติดดังนั้นคุณวัดกับผมเป็นคนสุดท้ายดีกว่า
ไอวินเป็นไอวินเป็นวินเป็นมันจะฆ่ากูกูตายแน่รอบนี้ย่ามันฆ่ากูไอวินเป็น
กูแทงแค่นั้นแหละกูแทง
แก
หลอดโหลดโคตรนานหลอดโหลดโคตรนานหลอดโหลด
นานจัดไอ้เฮีย
ไม่เป็นไรเราชนะได้โดยการสืบเว้ย
ถือพี่อะไรกันสองคนเนี่ย ถืออะไรวะเหลือสองคนเนี่ยย่า
ก็ต้องตีกันเองแล้วพี่สืบอะไร
อ้าว ทำไมกูไม่ได้เลือกเฮ้ย
รอบนี้ไม่ได้เลือกพี่
ก็ต้องตีกันเอง
เหลือสองไง
ถ้าเหลือสองคนไม่ได้เลือกแล้ว
ผมจะเลือกไอ้วินเมื่อกี้
เดี๋ยวกูจะทวงความบริสุทธิ์ให้ย่าไม่ต้องห่วงแล้วไปเพื่อนมึงเอาเลยไอ้ย่าไอ้กูลุกก่อนดิ
เฮ้ยชนะ
ไอ้กูลุกก่อนดิเฮ้ย
ไวจังวะ
จะทวงความบริสุทธิ์
รอบที่สอง เฮ้ย innocent
เออกู
เปลี่ยนไปเลยน้อง
เฮ้ย killer
ย่ากูยินเสียงมึงนะย่ากูจำกลิ่น
ใครดีนะ ฆ่าใครดีวะ
มึงได้นะย่าเอามึงไม่ได้เป็นอ่ะมึง
อยากตายไหม
ฮะ
นั่งเก้าอี้
ผมอยากตายไหมพี่ไอ้อยากตายไหมพี่
กูตายแล้วเหรอกูตายแล้วเหรอ
อย่าเล็งนานอย่าเล็งนาน
นี่อ่ะมีคนตายแล้วนี่
เออโดนผมแน่
มีบางคนตายมีบางคน
นี่ไงกูว่าแล้วกูไอ้เย้ย
เรียบร้อย
ไอ้ มันจะโบยความผิดให้กูเชื่อกูป่ะ
<laughs>
เอา
ก็มาขู่
มันจะโบยความผิดให้กู
เอามึงแล้วกัน แล้วมึงแล้วกันไป
มันจะโบยความผิดให้กูไอ้มึงอย่า
แล้วมึงแล้วกันไป
อ้าวก็ใช่ด้วยใช่พี่
นั่นไงกูบอกแล้วไงถูกเห็นไหมล่ะ
มันจะโบยความผิดให้กูไอ้มึงอย่า
<laughs> ยังไม่พูด
ด้วยความผิดว่า
พูดแล้วมันอะไรกับเขา
อาจจะมาโบยความผิดให้กู
โดนกูแทงไม่ใช่ผมพี่ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผมปั่น
ไม่ใช่กูไม่ใช่กูไม่ใช่กูเหมือนกัน
พี่นั่นแหละผมว่า
ไม่ใช่กู
ปิดไฟนะเปิดไฟนะเปิดไฟนะเปิดไฟนะ
ไหนไหนฆาตกรกระโดด
ถ้าผมตาย หัวพี่ไอ้
อ้าว
ได้ได้ได้
ย่ามันกำลังกินยาใส่ดาร์กย่า
ได้เลย
อยู่เรื่องอะไรนะไปทุกคนอีกแล้วแล้วพอทีนี้มันก็จะคิดว่าพี่ไอไม่กล้าฆ่ามัน
ยาใส่ดาร์ก จริงยาใส่ดาร์กเว้ย
ผมเล็งฆาตกรมาตั้งแต่แรกแล้วผมตายนะโดนนะพี่ไอ้โดน
อ้าว
อ้าวแย่จัง
นะ โดนนะ เอาโดนเลยนะ
เอามันก็เลือกกูมันก็เลือกกูเอามันก็เลือกกูเอา
ไม่ได้ เลือกเลยอะเลือกเลยแหละ
บักเคนเบ
เอาเหี้ย
กูบอกกูไม่เป็น
เหี้ยพี่
กูบอกแล้ว
สัตว์เอ้ย
ไอ้แม่ใส่ดา
เหลือ3คนรอบนี้มันจะเป็นแบบว่าถ้าฆ่าคนนั้นคนนั้นจะไม่สามารถเลือกฆาตกรได้แล้วถ้าเหลือ3 คนนะ
ขอเป็นคนสุดท้ายที่สู้ด้วยได้ไหมสู้กับตำรวจมันมีศักดิ์ศรีนะเว้ย สู้กับตำรวจด้วยแน่จริง
ถ้ากูรอดกูขอหยิบมีดก่อนได้ไหมกูขอเดินก่อนได้ไหม
ง่ายๆแล้วคือตอนนี้ฆาตกรจะเลือกสู้กับใครตัดใครออกแค่นั้นเลย
ได้ กูตายไอ้เหี้ย
<laughs> ต้องไวนะทีนี้ต้องไวนะ2คนสุดท้ายต้องไวแล้วมีมีดนะ
เออกูอึ๊บอึ๊บ
ยังไงพี่ไอ้กับแบล็คไอ้เหี้ยไอ้แบล็คเป็นแน่นอนเลยรอบก่อนไอ้สัตว์
ยังไงยังไงพี่ยังไงพี่ยังไงพี่ใช่พี่
เอาแล้วยังไงยังไง โอ้โหไม่ทันว่ะ
พี่ถ้ามันเลือกผมมันคิดว่ามันสู้ไม่ได้มันเลยต้องเลือกพี่ไง
ว่า
ไม่พี่อยู่ข้างๆไง
เออว่ะเลือกคนใกล้จะได้ฆ่าง่ายๆเหี้ยคือต้องไวเลยอะคือต้องไวเลยอะมันไม่ให้พี่ตั้งหลักเลยไปดูดิ
ใช่
แต่ตามเมื่อกี้มึงปากตอแหลนะปากตอแหลนะเพื่อนเดี๋ยวกูรู้อ่ะเดี๋ยวกูรู้นะ
เดี๋ยวรอบนี้กูไม่ฆ่ามึงละแล้วเดี๋ยวพอมึงตายนะมึงมันจะโบยกู
จิตวิทยามาตะไกลเลยเนี่ยกินแปลกๆเลยเนี่ย
กี่โมงกี่โมง
ไอ้ฆาตกรมันใจโหด
เออกินตดปะเนี่ย
เก่งไอ้ย่ามาฆ่ากูไหมวะย่ามึงบอกเหตุผลมันเมื่อกี้มึงฆ่ากูไหมวะตาแรกอ่ะ
ก็
อะ
รู้ผมไม่ได้ทำ
มึงจะใส่ dark เพื่อให้ตังค์ใช่ไหมมึงรู้ใช่ไหมว่าอย่างนี้เว้ย
ไม่ได้ทำพี่
รอบนี้ถ้าผมเป็นอ่ะผมจะฆ่าพี่ย่า
ไม่ได้ทำ
มารอบนี้ถ้ากูเป็นกูจะฆ่าไอ้แบ็คเว้ย
ไอ้เหี้ยนี่มันพูดจริงทำจริง
เฮ้ยใจเย็นพี่ถ้ารอบนี้เป๊มันฆ่าไปทาง
กูจะฆ่าแบ็คเว้ยถ้ากูเป็นอ่ะ
ผมกำหนดอนาคตไว้หมดแล้วผมได้วางแผนอนาคตล่วงหน้าไปแล้ว
ได้
เอาง่ายๆคือถ้าใครได้มีดก็ตามจะมาฆ่าผมเพราะว่าผม
ผมจะอยู่เงียบ
อนาคตอนาคตล่วงหน้าพี่คือยืนอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
นี่แหละตรงนี้แหละ
ระยะดัก
ฮ่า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 
ๆกูเป็น
รอบที่ 3ยังพี่เขายังสรุปไม่เสร็จเลยนะ
ยังเพื่อนยังอันนี้ตอแหลนะอันนี้ตอแหลแล้วนะ
ขอร้องอะแค่ว่าอย่ายุ่งกับผมอะ
อย่ายุ่งกับกูกูไม่เป็น
ยุ่งกับผมคือซวยอะ
กูกดเปิด
แล้วอย่าฆ่ากูได้ไหม
ไม
ไฟกูเห็นกูกดเปิดไฟกูเสีย
่
กู
Robux มาดิมาดิ
แต่มึงถือมีดอยู่นะมึงถือมีดอยู่นะ
กูเห็นนะใครแทงอ่ะกูเห็นนะอย่ามายุ่งกับกูกูเห็นมึงออกไปมึงออกไป
ปากพูดไม่หยุดแต่เดินมือถือมีด
มึงออกไป สัตว์เอ้ย
เออกูตายแล้วทำไมมันเรียกกู เฮ้ย
โดนไม่มาไม่ยอมเหลือกูดีนักเมื่อกี้แม่ครับ
ไอ้แบ็คกูเห็นเว้ยโจรอ่ะมันคือคาบคนดีเว้ยกูบอกให้
เออพี่
คนพูดมากอ่ะดูเลย
มึงจะเลือกกูทำไมวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ยทำไมมันบอกไปพี่
ถ้าทายผิดไปอยู่นู่นเลยน้อง
เครดิตมึงติดลบนะตังนะใครๆก็เป็นมึงอ่ะเห็นนะ
โดนเพ่งเล็ง
มึงไม่เชื่อกูวะน้อง
เฮ้ยรอบนี้ผมเขียวแล้วนะรอบนี้ผมเขียวแล้วนะอย่ามาเพ่งเล็งผมนะ
รอบนี้กูเขียวเหมือนกันรอบเนี้ย
ผมไม่เกี่ยวพี่
กูเปิดไฟมึงอย่ามึงอย่า
เปิดไฟสัตว์
เปิดไฟทุกรอบ
กูเห็นนะมึงมาโดนใกล้ๆกูทำไม
มึงมี Robux เหรอวะเฮ้ย
เอาง่ายๆ รอบเนี้ยไม่
อย่าให้กูพูดกูมีโลไอวิน
รอบเนี้ย ไม่พี่ไอ้ก็พี่ตังตายคนหนึ่งเชื่อผมไหม
เฮีย กูโดน
กูมีโลไอวิน
ไอ้เหี้ย
ทำความเอ้ยตำร วจไม่เกี่ยว
ไอ้ย่ามึง
เองตัดพี่ได้เลย
ให้กูบอกข้อมูล
50
มึงยังไง
ให้ว่าน้อง
50 50 50ถ้าตัดพี่ออก
คนดีอ่ะ
50 50
เฮียเอ
เฮีย
้ย
กูคนดี
เฮีย
ใคร
เฮีย
ไอ้พี่
ดีวะ
คน
คนดี
ไอ้สัตว์
ดีอ่ะ
50 50 50 50เลยถ้าตัด
กูคนดี
เฮียแน่นอนเฮีย
พี่ออก 50 50
ร้องไห้นะ
แน่นอน
โหวต
แน่
ไอ้
เอาโหวต
เฮีย
ย่าเว้ย
ผมให้โหวตผมให้โหวตอ่ะผมให้โหวตเลย
พี่ไอ้
ไอ้ย่า
กลัวย่า
พี่ย่า
เอาพี่
เอา
กลัว
เอา
ได้กินไอ้
ย่า
โหวตพี่ไม่รู้เขาโหวตพี่อะ
ย่า
กูบอกให้เชื่อตำรวจตายนะ
ไอ้เหี้ย กูเห็นไหมล่ะชนะเห็นไหมล่ะ
เอาเหี้ย
เชื่อยังเชื่อกูบอกให้เชื่อตำรวจ
ไม่ตำรวจบางทีแม่งก็เชื่อไม่ได้ไอ้สัส
ไม่เชื่อตำรวจแล้วจะเชื่อใครวะน่ะ
ตำรวจนะฆ่ากูรอบก่อนจะมาเชื่อยังไงเนี่ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ตำรวจเครดิตลบ
เฮ้ย
ให้กูได้เล่นรอบสุดท้ายได้ไหม
เฮ้ย
ขอ
ไอ้กูเลือกถ่ายได้ไหมย่า
ให้กูได้เล่นรอบสุดท้ายได้ไหม
ย่ากูขอโทษ
ผมขอผมขอผมขอรอบ
ย่ากูขอโทษ ย่าขอโทษ
ใครโหวตพี่อะใครโหวตพี่พี่เอาเลย
ย่าขอโทษย่า
ดวลรอบสุดท้ายไม่รู้ใครแหละใครก็ได้
ย่าย่า
เอาเรียบร้อย
อุ้ยคนอุ้ยอุ้ยเล่นกันแล้วเฮ้ย
ย่าขอลุกก่อนย่าขอเตรียมตัวมีดก่อน
มันห่างกันอยู่พี่มันห่างกันอยู่
เพื่อความแฟร์อ่ะ
คนละมุมเลยอะคนละมุมดิอันนี้
กูไม่เคยทำอะไรมึงนะเว้ยย่า
หลายรอบแล้วทำกูอ่ะ
มาดิ มาดิมาดิมาดิขอแย่
เอาเรียบร้อย
เอ้ย
นั่งแอคนะ
พี่ไอ้ชนะเหี้ยวว่ะยังเดือดไอ้เหี้ยเอ้ย
ใส่ข้าวหัวให้ตังนะใครได้ใครฆ่ามันได้มันจะได้เงินเยอะเว้ย
ใช่เหรอมีด้วยเหรอวะเฮีย
เป็นไง
อุ้ย
โรบักบ้าแล้ว
มีในบอตตี้ค่าหัว99
มี
Robux เนี่ยไม่ว่าใครเป็นฆาตกรเดี๋ยวกูใส่ค่าหัวแม่งให้มันวะ
มึงให้กูอยู่รอบคนท้ายหน่อยเฮ้ย
ผมจะไม่เอาค่าหัวมาเป็นปัจจัยในการฆ่าเว้ย
กูจะฆ่ามึง
พี่ไม่มีทางได้อยู่หรอกถ้าพี่ไม่เหลือ3คนแล้วพี่เป็นฆาตกรแล้วพี่ก็ตัดคนออกเอา
<laughs> จริง
ผมพูดเลยรอบที่4แดงแดงมาแดงมาสวย
โอ้โหไม่ได้เป็นว่าเซ็งเลย
ว้า ย
พี่ตังสุดหล่อแมนจูสุดเท่พี่วินสุดเท่พี่ไอซ์สุดหล่อน้องแบ็คสุดหล่อ
กูได้กลิ่น
กินอะไรเพื่อน
กินตัวพี่เหรอ
ตัวมึงอะ
หล่อมาก
หล่อสุด
ไอ้คนชมนี่แหละ
ขอฆ่าเลยละกัน
ๆหล่อลื่น
ไม่มีใครหล่อ ไม่หล่อเลยเฮีย
ไอ้สัตว์เอ้ย
ชมเกือบตายก็ฆ่ากูอยู่ดีไอ้เหี้ย
พี่เลือกไปเลย
ตายอีตัวไหนวะ
กูจะบอกให้นะย่า
เดี๋ยว ขอนั่งกระดิกขาก่อน
กูได้กลิ่นเว้ย
อ่ะพี่ตังพูดมาว่าผมไม่เป็น
คนที่ฆ่ามึงอ่ะ
พูดมาผมให้พี่พูดมาไม่ต้องอธิบาย
ผมโหวต ไอ้แบ็ค
ไอวินเว้ย
ผมบอกพี่แล้วนะว่ารอบแรก
ผมว่าพี่วิน
กูก็บอกพี่เหมือนกันย่ากูบอกพี่
ใครเป็นได้
ผมว่าพี่วินพี่วนๆเหมือนกัน
เหมือนกัน ใช่
อ้าวเฮีย
ประชุม
ตอนที่มันมาฆ่ามึงอ่ะหางมันอ่ะโดนหน้ากูเว้ยไอ้ย่า
เฮ้ย
จริงจริงพี่จริงพี่
ขนาดนั้นเลยเฮีย
วีมันพูดน้อยแปลกๆเว้ยเมื่อกี้ย่ากูว่ามันเป็นเว้ย
ใช่
จริงจริง
มันกำลังเม้มค่าอยู่มันกำลังกด
หางมันจิ้มหน้าพี่
มันกดอีค้างข้ามมือเลยไม่ค่อยอยากจะพูดเว้ยมันเม้ม
ข้อมูลจากพี่
เออ
อยู่
ตังน่าเชื่อถือ
จริง
ว่าก่อนผมตายผม
ข้อมูล
ใช่
รู้สึกว่ามีอะไรมาโดนหัวคาง
ตายเองพี่เดี๋ยวพี่ตายเองนะ
มึงรีบเลือกเว้ยมึงรีบเลือกเว้ย
เอ้ยไม่ใช่
ไอ้ลิงกัง
ไอ้ลิงอ่ะชัวร์น่าเห็นไหมล่ะ
ผม ไม่ใช่
น่าเห็นไหมน่า
ใช่เฉยอ้าว
เห็นไหม
นี่อ่ะ
แม่งเอ้ย
นี่อ่ะ
ข้อมูลน่าเชื่อถือข้อมูลนี้ตำรวจตัง
ไม่
พี่ตังสุดหล่อพี่ไอ้สุดหล่อพี่เบคสุดหล่อ
ไอ้กูได้ค่ะ ย่าย่ามึงพูดอย่างนั้นนะมึงเป็นใช่ไหม
สุดหล่อเลยจ้าสุดหล่อเลยจ้า
ถ้ากูชมแล้วกูตายรอบนี้อีกนะกูจะด่าหลังนี้กูจะด่าทุกตาเลย
ย่าย่า
ชม
กู
เออ
ไอ้ตั้ม
เห็นนะว่าใครกูเห็นนะอย่านะ
มึงเปิดไฟใช่ไหม
เออ
มึงดูหน่อยใคร
เออ
ไม่ใช่กูตายแค่นั้น
กูเต้
ไม่หล่อ
กูไม่ตาย
อะไรวะเนี่ย
พี่แม็กซ์สุดหล่อโดนฆ่าซึ่งถ้า
พี่ อาชัวร์พี่อา
ตัดพี่ออก
กูไม่ตาย
ชัวร์
ถ้าไม่ถ้าตัดพี่ออก50-50เลย
แบ็คเชื่อพี่เชื่อใครให้
จำที่มะเขือเปาะแปะกะท้องนะ
โอ้โหเหี้ย
แบ๊บวัดดวงกันดีกว่า
เอาไปไม่นภัสก็เดชพล
สัก
ไม่นะ
แบ็ค
กะริยาแน่นอน
พักเกเรหมดแล้วฉุบกัน
พี่จะบอกให้นะน้อง
แต่เองจะเลือกฉีกมันเลือกพี่ใช่ไหมถ้าเองตายแล้ว
ฉุบกัน ไม่ ผมเชื่อใจตำรวจ
เด แน่นอนพี่พูดเลยพี่รับประกันด้วยยศบนบ่าของพี่
แบ๊กอย่าเอาไปมันรอบสุดท้ายแบ๊กเอามันไปเลย
ใช่เหรอพี่
ไม่
เนี่ยเออเอาไป
พี่รับประกันเลย
พี่เป็นว่าใครพี่เป็น
เลย
พี่ไม่โกหก
พี่เลือก
คนแก่มันเดินดังเว้ยแบ็คพี่บอกให้
พี่เลือกพี่ตัง
พี่ไอซ์หรือพี่ตัง
พี่เลือกไอ้แบ็คคนแก่มันเดินดังเว้ยแบ็คแบ็คอย่ามึงตายฟรีนะแบ็คคนแก่มันเดินดัง
เอา เอากูเลือกตังเอามึงเลือกกูกูเลือกตังเอา
เอาเลยเอาเลย
เมื่อกี้มันเดินดังมากกูได้ยินเสียง
มึงเลือกกูไหมกูโหวตมึงเอา
โดน
สวย
ไม่ใช่
นั่นแหละนั่นแหละบอกแล้ว
เห็นไหม
เออใช่ดีกว่า
เห็นไหม ไปนะ
ตำรวจไม่โกหกเว้ย ตำรวจขออยู่เป็นคนสุดท้ายให้เชื่อได้หรือไม่
เอาใครดีวะ
มันต้องความดูอ่ะ
ต่อตับ
เอาใครดีพี่เป็นเอาใครดี
เอาพี่ตังไปพี่ตังมีดตึงพี่ตังมีดตึง
ตังเหรอ ตังเหรอตังเอาเปล่าโดนนะโดนนะโดนนะ
เฮ้ย ให้พี่อยู่เหอะพี่ไม่เคยอยู่รอดเป็นคนท้ายเลยนะ
ยังไม่อยู่อ่ะ
ฆ่าตำรวจก็ได้วะตำรวจแบบได้เข้ารอบลึกด้วยไงได้เข้ารอบลึกแล้ว
ขี้โมย่า
เก่งน้องเก่ง
คนที่ตายไม่น่าใช่ตำรวจนะกูว่ารอบเนี้ย
จริงรอบหน้ากูตั้งค่าหัวมึงแน่ย่า
ตาย
<laughs> อยากตายดีนะ
มาดิวะ
เฮ้ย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 
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ยแรงเลิกโหดซะด้วย
ใครไวใครได้กูบอกเลยรอบเนี้ย
มาดิวะไอ้แว่นกูจะแทงให้ตาโบเลยแว่นไอ้แว่นไอ้สัตว์มาดิ
เฮ้ย
เฮ้ยเอาว่ะ
โอ้จัดไอ้เหี้ย
เอาง่ายอย่าให้เข้ารอบลึกอีก
ไม่เป็นไรได้ค่าตำรวจแล้วพี่ไม่เป็นไรภูมิใจภูมิใจ
แม่งเอ้ยกูไม่อยากตายแล้ว
กูบอกแล้วห่างไอ้วินมาโดนกูพูดอยู่เป็นไงล่ะ
เฮ้ยผมก็โดนผมติดฟันอยู่
ข้อมูลบ้าบออะไรวะไอ้เหี้ยชีวิต
เออ
อ่ะมันสัมผัสได้เนาะ
นั่นมันโดนจริงมันโดนจริงห่างโดนจริง
กูไปฆ่าคนอื่นละรอบหน้ากูไปฆ่าคนอื่นละกูขอเป็นตาแรกแล้วกูฆ่าคนอื่น
ได้โดนจริงโดนจริง อย่ามาฆ่ากูอย่ามาฆ่ากูมันจะฆ่า
ไม่
แล้ว
กู
ตอนที่เกมจะเริ่มอ่ะมันบอกขอสีแดงขอสีแดงแล้วขอสีแดงลงปั๊บ <laughs> ได้ด้วย มันพูดจริงมันพูดจริงหมดเลยพี่รู้
ไม่ มันลงพร้อมกันมันลงพร้อมกันทุกคนมันลงพร้อมกันจะพูดว่าแดงหรือเขียวมันก็ได้หมด
โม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 ้
เอ ยไม่ใช่
กิโมกิโมกิโม
ผมไม่ได้เป็น
กูไม่เป็น
<laughs> มาเถอะว่ะกูอยากโดนฆ่าว่ะใครก็ได้ฆ่ากูซิเดี๋ยวกูจะเดาให้มันแม่นเลย
ผมไม่ฆ่าหรอกพี่
อ่ะกูได้มีดกูฆ่ามึงแน่
มาเถอะว่ะ
ผมมีหน้าที่แค่สืบ
สืบอะไรย่ามึงอ่ะถ้ามึงมีมีดมึงก็ไม่เว้นแหละกูอ่ะใช่ไหมล่ะ
ผมไม่ฆ่าคนมั่วพี่
ไอคนสืบนั่นแหละ
ผมจะฆ่าคนที่บาปเท่านั้น
รอบนี้
รอบลึกรอบลึก
ยังไง
เสร็จกู
อ่ะ
ฆ่าผมดิผม
ลองโหวตกันดิว่าอยากให้
ได้พูดเลย
ฆ่าผมดิ
ใครตายเราลองโหวต
นะเอากูพูดเลยนะได้ได
เราลองโหวตดูดิ้ว่าเราอยากให้ใครตายเว้ย
บัวพี่ย่า
เออว่ะ
ได้
ลองโหวตกันยังอ่ะ
บัวพี่ย่า
ผมบวชพี่ไอ้ผมบอกพี่ไอ้
โหวตพี่อ่ะ
เอาหมวกกูไหมวะเอากูไอวินอ่ะ
โหวตพี่ไอ โหวตพี่ไอ
ไอ้กูตายวะเอ้ย
บริวิน
ไม่รู้แล้วแต่ฆาตกรแล้วกันนะแล้วแต่ฆาตกรแล้วกันนะไม่ใช่
ผมบท
นี่แหละครับพี่
ก็ไม่ใช่ผมเหมือนกันผมมืดตึ๊บ
กูเปิดไฟนะเอากูเปิดไฟนะเอาใครฆ่ากูอ่ะ
ผมมืดตึ๊บเลยผมไม่เห็นอะไรเลยอ่ะตอนนี้
เปิดไฟเลยพี่ดูเลยว่าใครทำร้าย
นี่ไงกูแตก แต่กูยังเชื่อมันเสมอว่าเพื่อนกูฆ่ากูแน่เว้ยมันเงียบๆเว้ย
เฮ้ยกูไม่ทำไอ้
ไม่เงียบเว้ยไอ้ย่า
อ้าวพี่ไอ้อ่ะ
ตังเพื่อนมึงควรจะแก้ต่างกันนี้เว้ย
เงียบก็โดนพูดก็โดนคือต้องทำยังไง
เออ
เออพูดก็โดน
ตำรวจทางหลวงผิดอีกแล้ว
ผมโหวตไอ้แบ็ค
บวชไอ้แบ็คเอ้ยไม่ใช่ไม่บวชแบ็คแล้วไม่บวชใครดีกว่าบวชตนนี้กูตาย พี่แบ็คสุดหล่อพี่แบ็คสุดหล่อ
เฮ้ย เฮ้ยโดนกู
โหวตไอ้แบ็ค
วิตังสุดเท่พี่วินสุดคูล
เฮ้ย ไอ้ตำรวจทางหลวง
พี่ตัง โหวตใครเอาตายแล้วดีกว่าไอ้เหี้ย
กูตาย กูตาย
อ้าวแบ็คครับ
ลุง
ให้พี่สื่อวะน้อง
50-50ตัดพี่เหลือ 50-50 ตัดพี่เหลือ50-50น้อง
อ่ะสืบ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 เลยสืบเลย
พี่จะบอกให้นะพี่เห็นแสงแวบๆมันสะท้อนแสงเว้ย
อ๋อโอเค อ่าว่ามาพี่ว่า
ตัดพี่แล้วจะเหลือ
อะไรสะท้อนแสงวะ
มาพี่
50-50
สะท้อนแสงมันต้องเป็นคนใส่แว่น
ไอ้สองคนนี้แหละไอ้สองคนนี้
ตัด
ใช่
สองคนนี้สักคน
พี่แล้วเหลือแค่ ไม่ใช่พี่ตัดพี่ออกเลยไม่ใช่ปีเตอร์ก็คือปี
ไม่ใช่พี่น้องไม่ใช่พี่
มันจะมีคนที่แค้นเองอยู่เว้ย
วิน
มันมีส่วนนะเว้ยความแค้นอ่ะ
ปีเตอร์
มึงรู้ไหม
วินกับปีเตอร์น้อง
อ่ะพี่สองคนอ่ะพี่จะพูดยังไงพี่พูดมาพี่ย่าก่อน
ใช่
พี่บริสุทธิ์พี่เป็นตำรวจที่ทำงานบริสุทธิ์ผุดผ่อง
จริงมีสองคนแหละ
อ่ะพี่น่ะ
พี่เป็นคนปกติที่รักเอง
ไอ้เหี้ย
ไอ้สัสแม่งเลี้ยวเฉย เสียดกู เฮียตกใจเลยสะดุ้งเลยอะ ไอ้สัสเอ้ย
ใครมันกดวะไอ้สัสใครมันกด
เฮีย
ไม่ใช่กูเพื่อน
ขอรอดเป็นคนสุดท้ายครับขอรอดเป็นคนสุดท้ายครับพี่
ไม่ใช่กู
เอ้ยขอเขา
เมื่อกี้ผมตายแล้วพี่ไม่สงสารผมเหรอพี่ไม่สงสารผมเหรอพี่สุดหล่อพี่ตังแมนยูสุดเท่พี่วินสุดคูลพี่วินสุดหล่อนะหนุ่มอุบล
เฮีย ขอหน่อยครับ ไม่เกี่ยวผม
เมื่อกี้ย่ามัน
ที่หล่อที่สุด
ไม่เกี่ยวผม
ยัดหีใส่มึงเว้ยตัง
หล่อสุดในอุบลและหล่อสุดในอุบลและหล่อสุดในกทมและ
ฟังกู
อย่ามายุ่งกับกู
ปริมณฑล
กูว่าพี่เฮียแต่ไม่ได้เดาอย่างนี้หรอกเฮียเป็นการคัดคน
ไม่ใช่
เอาเถอะว่ะ
แสดงว่าพี่
อย่ามายุ่งกับกู
ฆ่าใครก็ฆ่าเถอะว่ะ
แสดงว่าพี่ตังค่ายวินไปพี่ตังค่ายวินไปพี่ตังค่ายวินพี่ค่ายวินไปพี่
แทงมาเลยแท งกู แทงกูเลย
แทงวินไป
กูไม่ได้เป็นคนแทง
ไม่ใช่พี่แล้วใครวะเชี่ยกูเปิดไฟดูแป๊บตัดตายเย็ดแม่
กูมั้ง
ไอ้สัตว์เอ้ย
ตัด
ทำพี่เขารับลึกเลยไม่เป็นไร
เสีย
เออเราเรือ
เย้ยสู้
ตังไง
ย่า
พี่ตังไอ้สัตว์
มึงมาดิไอ้แว่น กูตบหัวเกรียนข้างๆมึงอ่ะ
แว่นอีกแล้วเหรอวะเหี้ยใส่แว่นกันหมดเลยหรือไงวะ
เราเป็นทุกคนเลยพี่ผมรู้แล้วเราจะจัดการใครดีพี่รอบหน้า
เย้
มึงไปไหนวะ
ย
เฮ้ยอย่าหนีดิพี่จะหนีพี่แทงมันดิเอ
นี่ไง
อะไร
อ
แม่งตามอะไรแม่ง
จอกจัดกระจอก
มีดปักหน้า
จอกมาก
ไอ้
กูเป็น
มึงคิดไงถ้าเกิดกูเป็นฆาตกรทุกตาวะย่า
กูแทง
เฮ้ย
อะไรอีกแล้ว
ใครเขากดนักหนาวะ
ไม่ใช่กูเพื่อนอันนี้กูไม่กูสาบานเลยไม่ใช่กูรอบเนี้ยกูสาบานเพื่อนไม่ใช่กูแน่นอน
แสดงว่ารอบที่แล้วใช่
มันต้องเป็นคนมีตังค์ซึ่งคนมีตังค์อยู่ในนี้
คนมีตังค์ก็คือพี่ไอครับผม
สวัสดีครับ
พี่ไอเติมไปเป็นหมื่นนะพี่
พี่ไอ้ครับคนเดียว
ตังค์เยอะ
เฮ้ยไอ้สัตว์พ่อกูด่า
นะครับพี่ไอ้คนเดียวครับ
อันนี้
แล้วนะพ่อขึ้นมาด่านะไอ้เหี้ยกดทำเหี้ยนักหนาวะ
แต่อันเนี้ย แต่ รอบเนี้ยกูรอบนี้กูเพื่อนแต่รอบแรกไม่ใช่กูแต่รอบเนี้ยกู
เล่นเกมเดียว
เฮ้ยกูถอดหูฟังไอ้เหี้ยถอดหูฟัง
เชี่ย
มึงได้ยินพ่อกูพูดไหมไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยกดไม่หยุดเลย
เฮ้ยฆาตกรฆ่าได้ยังเนี่ยหรือฆาตกรกลัวผีอยู่วะเหี้ย
เอ้ยฆ่าอย่างฆาตกรเอ้ยอย่ามัวแต่กลัวผีดิเว้ยฆาตกรอ่ะ
เออฆาตกรแม่งหลับ
ไม่มัวแต่กลัวผี
ฆาตกรแม่งหลับ
ฆาตกรกลัวผีชัวร์เลยเหี้ย
เฮียฆาตกรกลัวผีฆ่าไม่ทันถึงไม่ล่ะน่ะเห็นป่ะ
<laughs>
ป่า
ไอ้สัตว์
ฆาตกรกลัวผี
ควายเอ้ยมึงกดที่เองหนาวะ
เลย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ฆาตกรผมฆาตกรกลัวผีไอ้เหี้ย
ฆาตกรกลัวผีเว้ย
มัวแต่สะดุ้งอยู่เหี้ย
จะรั่วเหี้ยกูตายยังไม่ใครฆ่ากู
เอาเหี้ยมันสุ่มเลยมันไม่บอกอ่ะเราก็ยังบริสุทธิ์ไปอยู่อ่ะแต่ว่ามันน่าจะสุ่มให้สักคนหนึ่งอ่ะ
ไม่บอกใช่
มีแล้วแหละมีอยู่แล้วแหละใครอ่ะ
แต่มีนะถ้าเกิดมึงตายก็
มีอยู่แล้วแหละ
คำพูดของเองคำพูดนี้ทำให้พี่เชื่อ
มีคนฆ่ามึงแล้วแน่ๆล่ะ
คำพูดของผมคือคำพูดที่บริสุทธิ์
ใจเองได้เว้ยว่าเองคือคนบริสุทธิ์ ดังนั้นอ่ะซ้ายหรือขวา
เกิดมาผม
ซ้ายหรือขวาซ้ายหรือขวาซ้ายหรือขวา
ไม่เป็นครับไม่ได้เป็นครับ
อันนี้แน่นอนเลย
ไอ้
เฮ้ยเอาว่ะเยี่ยรอบนี้คือใครได้เป็น killer คือได้เลือกอ่ะไอ้สัตว์
อ่ะผมให้เลือกว่าใครจะรอดหนึ่งในสอง่คนนั้นเลือกมา
ไม ไม่
เลือกมา พูด
ไม่
ออกมาพูดออกมา
พูด
เลือกเหี้ยอะไรกูถือมีดเนาะย่า
พูดออกมา พูดออกมาว่าอยากมีชีวิตพูด
กูถือมีดมึงอะไปเลยย่าไป
อยากมีชีวิ
มึงอะไปเลยไป
ต
อย่าเพิ่งฆ่าผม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 ได้ไหม
ขอมีชีวิต
มึงอะไป อ่ะได้ไม่ฆ่าก็ได้เดี๋ยวฆ่าวินก็ได้อ่ะ
ไหนผมขอดูสิ
เฮ้ย เอา
โอ้โห
โอ้โหผมเห็นเลยเมื่อกี้ผมเห็นเลยอ่ะ
ขอดูหน่อยละกัน
เขาจะรอดูฝีมือพี่เหรอเขาบอกอย่างเงี้ย
ระยำนี่
เอา
สัตว์เอ้ยกูลุกขึ้นมาแทงเลยรอดูกูเถอะวะกูแทงเลยอะ
เอาอย่าวินตั้งตัวก่อนดินักสู้เว้ย
เนี่ย
เว้ย
โอ้ย
เหี้ย
คนสิ้นหวังอะ
ไอ้ห่านี่อันนี้ยัดผีใส่กูนะนี่ยัดผีใส่กูนะแม่งไอ้ย่านะมึงแค้นหน้ามึงแค้นหน้ามึงแค้นหน้านี้
อะไรไม่แค่ยัดบังจอให้มีดมันโดนฟันเฉย
พี่ดูดิมึงแค้นมายัดผีใส่กูเว้ยบังจอเว้ยดูดิ
ใช่เหรอ เอา จำสแกนใส่พี่เหรอเอาวะ
มันจะบังจอกูเว้ยดูดิ
ไอ้เหี้ยแขน
มึงแค้นนะนี่มึงแค้นนะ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 
ตอบโต้ด้วย Robux
ไปไอ้ยี่500 นะข้างหัว 500นะ
เอ้ยต้องมีเปิดไฟแล้วล่ะ
ใช่เหรอไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
แบ็คเห็นป่ะแบ็คเห็นป่ะเข้า500 นะเห็นป่ะ
ตั้งข้างหัวไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ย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 คืออะไร
เอ้ยตามเพื่อนข้างหัวเพื่อนเพื่อนข้างหัวเพื่อน
ย่าตั้งข้างหัวพี่ย่าพี่มีคนตั้งข้างหัวพี่
มึงไม่รอดจนถึงท้ายเกมแน่ไอ้ย่า
แกล้งผีได้ไหม
อย่าเอ่ยเลย
ไอ้สักฆาตกรไม่ได้เล่นเลยรอบก่อนไอ้เหี้ยฆาตกรมัวแต่สะดุ้ง
เออ
แล้วแม่งใส่ผ้าโคตรนานอ่ะ
ความคือผี
เอาละรอบนี้ครับรอบสุดท้าย
แต่ย่าไม่ตายคือมันเป็นเว้ยถ้าย่าไม่ตายคือมันเป็นเว้ย
กูเป็น
ถ้าย่าตายคือมันเป็นเว้ย
เอ้าทำไมสลับไอ้เหี้ยสลับทำไมเนี่ย
อย่า
เปิดไฟแม่งเลยเหี้ยเปิดไฟสัตว์
อย่า
เฮ้ยปวดแบบนี้อะไร โอ้โห
ไอ้
โอ้โห
ไอ้
สวยสวยน้องลุงสุดที่รัก
แล้วมาทำไม เพื่อ
จบเลยอะ
ใครวะใครฆ่ากู
ไม่
พี่ตังไหม
พี่ตัง
ไอ้แบ็คไอ้แบ็ค
ไอ้เหี้ยเลย
ฮะใครนะ
แม่งถือมีดแบบหิวอ่ะ
แบบ
อย่าแบกฆ่าเว้ยแบกฆ่าเว้ย
นะ
ไอ้
แบกฆ่าเว้ย
พอแล้วพอใจแล้วพอใจแล้ว
กูจะทำไงได้
พี่ไม่ได้ฆ่าน้องเว้ยพี่ไม่ได้ฆ่าน้องเว้ย
ผมพอใจแล้วพี่อะไรพี่ผมได้มิดใหม่ละ
พี่ไม่ได้ฆ่าน้อง
ว่ามันทางรอบเดียว
ใช่แบ็คจริงหรือเปล่า
เว้ย
เชื่อผม
ใช่แบ็คจริงหรือเปล่ามันอาจจะลุกไปเยี่ยว
ได้แหละ
อาจจะจริง
ก็ได้
ได้แหละ
พี่
ได้แหละมีมูลมีมูลมีมูล
แม่งอดเล่น
โคตรสวย
เพื่ออะไรเนี่ย
กูเปิดไฟไอ้ย่ากูเปิดไฟอย่ามายุ่งกับกู
เหี้ยเป็นฆาตกรตาแหละ
กูจำสแกนผีใส่พี่ตังเลยว่ะกูพี่ตังเป็น
กูเปิดไฟอยู่นะย่า
กูตายแค่นั้นแหละ
เฮ้ยเชี่ยพี่จะพี่ย่าแต่พี่ย่าตายแล้ว
ไอ้เหี้ยตายซ้ำตายซ้อน แม่งกูไม่มีค่าหัวก็ยังจะเอาหัวกูอีก
ไอ้เหี้ยกูกลายเป็นพี่ย่าไปแล้วตอนนี้
ใคร
ไม่ให้กู
ไอ้สัตว์ พี่ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผมไม่ใช่ผมพี่
ไม่ปาก ไม่เองอะเองหน้าตาเหมือนพี่
นู่น
แต่ย่ามึงก็ยังอยู่เลยเห็นมั้งน่ะ
แต่พี่ก็ไว้ใจเพราะเรามาจากหน่วยงานเดียวกัน
ถ้าพี่เอาผมไว้รอบหน้าผมเปิดไฟ
พี่มีแรงจูงใจอะไรที่จะไม่ฆ่าผมพี่พูด
เออ แน่นอนย่าก็ต้องฆ่าหัวแล้วแหละที่กูจะฆ่ามึง
นั่นแหละไอ้ นั่นแหละนั่นแหละ
แต่ข้าหัวมันมีได้ไงฮะกูจะฆ่ามึงเพื่ออะไรล่ะย่า
นี่ไง
นะอย่ามาตุกติกกับผมผมมองตาผมก็รู้ไงโกหกไม่โกหก
อ้า
เย
ว้
ยเอาแล้ววะ
ย่า เมื่อกี้อะไร
กูขอเป็นเถอะวะขอเป็นเหี้ย
มึงจะกลับอีกรอบ
เรื่องนี้นะขอให้ตำรวจเคลียร์กันเองแมลงสาบอย่ายุ่ง
ไม่
ฝากลูกเมียข้าด้วยนะพี่สั่งเสียไว้หมดแล้ว
อย่า
กูกลับมาแล้วไอ้เอ้ยกูกลับมาแล้วเว้ยย่าอย่าพี่เราเล่นน้องพี่ย่า
ฮะ
จะบอกเขาเกิดมาท่ามกลางฆาตกรนะเหี้ย
กลับมาทำไม กลับมาเพื่อ
กูเพิ่งเสียแล้วมากลับมาย่า
กลับมาเพื่ออะไร
ย่ากูไม่รู้มึงถือมีดกูไม่รู้มึงถือมีดนะ
กลับมาทำไม อ่า
ก็โหวตมันเลย
อ้าวย่าน้องย่า
บวชเขาออกได้เลยนะพี่บวชเขาออกได้นะเว้ย
ย่า ย่ามึงไปเลยมึงอะมึงไป
ไอ้ยาหมาแม่งเข้ามาทะลุ
โคตรเหี้ยเลย
ไม่
แม่งคอร์รัปชันเข้ามาในนี้ไอ้เหี้ย
โคตรเหี้ย โอ้ยเหี้ยกูไม่ได้เป็นสักทีเอ้ย
ต่าง
ไม่เป็นไร
ปลอมนะไม่งี้ปลอมนะ
เพื่อน
กูก็ไม่ได้เป็น
ย่ามึงกลับมาใช่ไหมกูรู้มึงจะกลับมาใช่ไหม
เปิดไฟดูเลยดีกว่าเหี้ยเปิดไฟดูไปเลยอะ
กลับ ถ้า
สวัสดีครับ
เหี้ย
โอ้
ทำอะไรอะเหี้ยทำอะไรอะเหี้ยเอ้ยกูโดนไอ้สัส
โอ้โห โอ้โห
โห
เหี้ย
โอ้โ
เหี้ย
ตัดกูออกก่อน
แม่ง
ห
เลย
แม่งล่อกูหมดหน่วยงานเลยสัตว์
เหลือสองคนละไอ้เหี้ยตัดสินกันไปเลย
แม่งแทงกูหมดกรมเลย
มึงมาดิแว่น
กูเข้าไปด้วยเลยดีไหมวะไอ้เหี้ย
มึงมา
เข้าไปแม่งเข้าไปช่วยนะมันใช้คำว่าเข้าไปช่วย
มึงมา อ่ะ มึงมา
มึงมาดิแว่นมึงเจ๋งเจ๋งเหรอวะ
มา
นี่ดิ
มา
โดดปาดพี่โดดปาดโดดปาดเอ้ย
หลบหลบ
นี่ไง
นั่นแหละนั่นแหละ
นี่ไง
เฮ้ยพี่แพ้เขาสองรอบแล้วนะพี่โดนสองรอบแล้วนะพี่ แล้วเป็นไงบ้างสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบลืมไลค์นะไปเจอกันใหม่คลิปเรา